เครื่องเชื่อม 3 in 1 ครับ ตัวจบมือใหม่ก็ใช้ได้มือโปรก็หลงรักนะครับ ANDELI นะครับ MIG 250 Mini LED TH นะครับโฉมใหม่เชื่อมแรงไฟนิ่งไม่ต้องใช้แก๊ส ใช้งานได้ทั้ง MIG แล้วก็ MMA แล้วก็ LIF TIG นะครับ ของแถมแน่นกล่อง รับประกัน 1 ปีครับ เปลี่ยนใหม่ได้ทันทีใน 30 วันแรก ของมันต้องมีครับงานเชื่อมต้องเป๊ะต้อง ANDELI นะครับ เท่านั้นนะครับ ANDELI นะครับ MIG 250 Mini LED TH 3 in 1 นะครับ รุ่นยอดนิยมกลับมาแล้วครับผม เครื่องเชื่อมขวัญใจสาย DIY มือใหม่ก็ใช้ได้มือโปรก็ต้องมีติดเวิร์กช็อป จุดเด่นที่คุณห้ามพลาดก็คือระบบ 3 in 1 ครับ ครบจบในเครื่องเดียวทั้งระบบ MIG MMA แล้วก็ LIF TIG ใช้ได้ทั้งลวด Fluxer 0.8 แล้วก็ 1.0 มิลลิเมตรนะครับ แบบไม่ต้องใช้แก๊สนะครับกำลังไฟแรงเต็ม max 120 แอมป์เชื่อมลื่นไฟนิ่งประหยัดไฟครับ มาพร้อมกับอุปกรณ์ ครบเซตนะครับ ไม่ต้องซื้อเพิ่มพร้อมใช้งานทันทีนะครับ ของแถมจัดเต็มครับทั้งสายเชื่อม MIG 3 เมตร แล้วก็สาย ground รวมทั้งสายเชื่อม MMA ลวดเชื่อม Fluxer 1 กิโลนะครับ แล้วก็ธูปเชื่อม 5 เส้น แล้วก็ค้อนเคาะ slag นะครับ แล้วก็เจลล้างหัวเชื่อม และอีกเพียบในกล่องเดียวนะครับ มั่นใจได้กับการรับประกัน 1 ปีเต็มครับ มีปัญหาเปลี่ยนเครื่องได้ทันทีภายใน 30 วันนะครับ ซ่อมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายหากว่าเครื่องเสียจากตัวเครื่องนะครับ บริการส่งเครื่องสำรองไว้ ให้ใช้ก่อนระหว่างซ่อมได้นะครับ หมดกังวลเรื่องคุณภาพครับ ผลิตจากวัสดุทนทานใช้กับโลหะได้หลากหลาย และก็พื้นผิวเรียบไร้สะดุดนะครับ เงื่อนไขการรับประกันก็ครอบคลุมเฉพาะตัวเครื่องนะครับ ไม่รวมอุปกรณ์เสริม และไม่ครอบคลุมความเสียหายจากน้ำฟ้าผ่าหรือการงัดแงะเองนะครับ สรุปสั้นๆก็คือใช้ง่าย เชื่อมแรง พกพาสะดวกราคาคุ้ม ไม่ว่าจะซ่อมงานเล็กหรือโปรเจกต์ใหญ่ ANDELI MIG 250 mini นะครับ ตอบโจทย์ครบนะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วครับ